สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกของวันเสาร์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันวาทีรอยตรียิ่งวัชรีประเทศค่ะ มาดูกันว่าวันนี้จะมีลักษณะอากาศแบบไหนกันบ้าง จากแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ จะเห็นว่ามวลอากาศเย็นระลอกไม่ได้แผ่ลงมาปกคลุมทางด้านภาคอีสานและก็ทางด้านเวทตอนบนแล้ว ระยะต่อไปจะลงมาปกคลุมทางด้านภาคกลางและก็ภาคใต้ตอนบนค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมพิมาวารินะคะ จะเห็นว่าบริเวณจังหวัดประจวบสุราษฎร์นะคะ และก็ชุมพรนะคะ จะมีเมฆค่อนข้างหนาแน่น ในส่วนของเรดาร์ชุมพรค่ะ จะเห็นเป็นฝนกำลังอ่อนถึงกำลังแรงปกคลุมทางด้านชุมพรตอนล่างและก็ทางด้านสุราษฎร์ตอนบน และก็เรดาร์สทิงพระนะคะปกฝนกำลังอ่อนถึงกำลังแรงปกคลุมทางด้านจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็อ่าวไทยนะคะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งออกค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวันวัดได้ สามสิบสองจุดห้า องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาและอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสที่ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานียี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะของภาคใต้ฝั่งออกตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้ปกฝนเล็กน้อยถึงปานกลางและก็มีฝนหนักบางแห่งนะคะวัดฝนมากสุดได้ สามสิบเก้าจุดเก้า มิลลิเมตรที่อำเภอบางเทตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ช่วงนี้อยู่ในระยะประกาศเตือนนะคะเรื่องคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยค่ะมีผลในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ธันวาคมนี้ออกประกาศมาเป็นฉบับที่สองแล้วได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นนะคะหรือความกดอากาศสูงนะคะอ่าระลอกไม้เนี่ย มีกำลังค่อนข้างแรงนะคะจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมทางด้านประเทศไทยตอนบนแล้วก็ในส่วนของแล้วก็ทางด้านภาคใต้ตอนบนด้วยนะคะแล้วก็ทำให้นะคะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและก็ภาคใต้เราเนี่ยมีกำลังแรงขึ้นทำให้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีนะคะประจวบชุมพรสุราษฎร์นครนะคะสงขลาปัตตานีและก็นราธิวาสบริเวณชายฝั่งเนี่ยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรได้บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรได้ค่ะดังนั้นนะคะช่วงนี้ก็ให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงค่ะเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กช่วงนี้นะคะก็ให้งดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะและก็อิทธิพลนี้นะคะจะทำให้บริเวณภาคใต้เราค่ะมีฝนที่เพิ่มขึ้นอาจจะมีฝนหนักบางแห่งได้ค่ะขอให้พี่น้องประชาชนนะคะระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนตกหนักและก็ลมกระโชกแรงไว้ด้วย พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกวันนี้ค่ะวันนี้ภาคใต้เรานะคะสำหรับภาคใต้ตอนบนยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าและก็ฝนส่วนมากจะอยู่ทางตอนหลังของภาคบริเวณจังหวัดเพชรบุรีกับประจวบนะคะมีฝนน้อยกว่าร้อยละสิบของพื้นที่มีอากาศเย็นในตอนเช้าจังหวัดชุมพรกับจังหวัดยะลานะคะมีฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะจังหวัดสุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีและก็นราธิวาสนะคะมีฝนได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ และก็อุณหภูมินะคะต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับคลื่นลมค่ะช่วงนี้เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรได้บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและการหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กนะคะงดออกจากฝั่งค่ะ การหมายภาวะอากาศเจ็ดวันข้างหน้าในช่วงของวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมจนถึงวันที่สามมกราคมนี้นะคะของภาคใต้ตอนบนวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี้จะมีฝนมากนิดนึงนะคะร้อยละสี่สิบของพื้นที่จากนั้นนะคะวันที่สามสิบค่ะฝนเริ่มลดลงนะคะเรื่องฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่และการสามแอดจนถึงวันที่สามมกราคมนะคะจะมีฝนน้อยนะคะมีฝนแค่ร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้นค่ะ ในส่วนของภาคใต้ตอนล่างค่ะยี่สิบแปดถึงวันที่สามสิบนะคะจะมีฝนค่อนข้างเยอะมีฝนร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ได้ค่ะจากนั้นค่ะยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สามนะคะมีฝนลดลงนะคะมีฝนอยู่ที่ร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ได้ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะก็จบการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งออกไว้ด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน